เด็กงานกินเฮือนแปลนนี่ก็นี่ตัวมันใหญ่
แต่ว่า แต่ว่าน้องบ่ต้องการแบบเสื้อตำหยานะ
น้องบ่มีเหี่ยวยำน้องเหี่ยววง <laughs> มีแซ่บเพื่อกินแล้วมากินเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงไลฟ์สดบ่อยู่เบิ่งหนังก็บ่ได้ทันได้เบิ่งดอก
กดมาเกลือไปกันอุ้ย
เขาบ่ได้มากดเงินจากเขามานี่
โอ้อยู่น้องซิลเพียงคือเดือดแท้
ซุปเปอร์ไปปะ
ไปโดยสภาพแบบ
เอาสภาพเรื่องยาแล้วเนาะเราไปกินแต่เฮาเนาะ
อืมกูไม่
แก่เพิ่น
แต่กูแค่
งั้นกูมีเสื้อผ้าอยู่
เสื้อกูก็เป
เออเฮาคุยเด้อ กูจะยืมแค่ส่ง ส่งก็มีเอาอยู่
มันมีตัวงามดอกกูกูซักมาเลยมันมีแต่เสื้อกล้าม โซหลัง
กามแบบ
แล้วมึงหุ่นมึงกับหุ่นมันดู
ตัวกูพี่
<laughs> สบายดีทุกคนสบายดีเด้อสบายดี
สบายดีบ่
ตอนนี้อ่า ไอ้พี่ว่าเด้อ ทักทายสบายดีเด้อเฮ้ยเน็ตมีแฮงเว้ย
บ่สบายปานใดบ่มีเงินซักเสื้อ
แม่น โอ้โอ้ไม่สีทองเลย ซื้อเหี้ย
ได้ค่ะน้องนั่นสื่อทอมเหมือนเดิม ตอนนี้น้องกัน
สบายดีเจ็ดคนเด้อ
ตอนเกรงใจ
ไม่แม้นตอนที่เจงใจเด้อตอนที่เข้ม
มันจมให้กู ตอนนี้มาลอยมันจมให้กู
<laughs> สบายดีเป็ดคนเด้อเฮามาเลยกับแม่ลินน้ำเดียวเด้อทุกคนเด้อ
คอมเมนต์กันกันได้แล้ว
สบายดีเป็ดคนเด้อ เดี๋ยวขอลบอัน เดี๋ยวเดี๋ยวขอลบเม้นต์นี้ออกก่อน เพราะว่าเม้นต์อันนั้นทุกคนถ้าเราแบบซื้อสติกเกอร์มาหลายนะมันสิปิดกั้น เฮ้ยเสื้อนี้ก็ดีแล้วเนาะ แต่เอ้ยมาเงียบดีเนาะ สิไปปาร์ตี้ป่าเด้อ
ไปตีไปตีโยนหันไปโถ
ปาร์ตี้หานิโก้ ทักทายสวัสดีสาวบุญมาสบายดีเด้อ สบายดีสิบคนจ้า กินพอกะบิแซ่บเลยกินปิ้งจีนนี่นะ
อืม
มันหลายจริงเบกอะ
เออมันลิ้นมันเป็นลิ้นมันลิ้นสีนะมันมันเป็นมาล่าเด้ มะมะเพิ่นว่าเขาเซอร์นะมันเงินนะนะนั่นแหละ
หมายความว่า
มาเข็น
มาแค่น
เอออีอะ มาแค่หรือมาเด้อเขาเอิ้น น้องสวยน่ารักสบายดีสิบห้าคนเด้อคนเฮามาแล้วไม่ลืมเดี๋ยวนี้เด้อเพราะว่ามีมีคนเป็นสิออกไปแล้วเด้ โอ้ยสิเอ็นเฮ็ดเลยเด้ อีมันมีเครื่องรีดร่อนผมบ่เนาะ
ว้าวมันเกิดไฟ
หึ
เห็นเขาซื้อเค้ก
ไปมาพอเกิดนี่นะ
เยอะ
พอเกิดมีได้ซื้ออ่าได้ให้ยิงซื้อ สบายดีทุกคนคือเงียบแท้เนาะมื้อนี้เนาะ คือเงียบแท้เนาะ คือเงียบแท้เนาะเนาะ เดือนเพราะมันเข้า ตู้นี้แบบมาเท่าเลยแล้วก็ คือว่าตัวนี้เขามาเซิเงินตู้ที่น้องให้เราเซิเงินเนาะ สบายดีโซสองคนเด้อ
โทรไปเอ็นผู้บ่าวอยู่ห้อง
เฮ้ยเป็นผู้บ่าวอยู่ไหนคนนี้ปล่อยให้กูกับมึงนั่งอยู่ตรงนี้
เอ็นผู้บ่าวอยู่ห้องน้ำ
มันอึเป็นไอ้ผู้บ่าว เอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สบายดีสามสิบคนเด้อเอ้ยสามสิบสามคนเข้ามาแล้วแม่ลิ้นนำกันเด้อทุกคน
อยู่อยู่ห้องนี้มันมียากเลยดอกมันเฮามันเฮานอนก็ มันอยู่ไกล
ฮะ คือว่า
ว่ามันกินหลายมันเป็นเพราะว่ามันอยู่ไกล
เออ ก็ยังกินแรงเนาะมื้อนี้มื้อนี้ถ้าเรากินข้าวเด้อทุกคนกินปิ้งจีน กินมาล่า
ตอนนี้เขากำลังปิดร้าน
สบายดีเด้อทุกคนเด้อฮะ
ตอนนี้เขากำลังจะปิดร้านมัน
ตัวเฮานั่งแบบงงๆแงๆ สบายดีทุกคนเฮามาแล้วมาลิ้นนำกันเด้อทุกคนเด้อมื้อนี้บ่ได้อยู่เรือนเนาะมื้อนี้มาอยู่ มา อ่า มาเวะอยู่นากุจานเมืองอัสสะพรแต่ว่า แต่ว่าอัน อันฝนตกทุกคนฝนตกตั้งแต่สิบสองโมงจนฮอด
นั่งเองอยู่
หกโมงหากะเช้าก็เลยยังบ่ได้เมือเรือนเนาะ
ฮะ กินกินเบียร์กินเบียร์
สบายดีบุญมาดำนาแล้วล่ะบ่
กินบ่ เป็นหยังคือบ่กิน
ยังบ่ทันแล้วเด้อยังยังหลายเหืออยู่ หนูติดตามขอบใจเด้อ ทั้งสวยทั้งน่ารักดูไม่เบื่อเลยขอบคุณเด้อขอบใจสบายดีสี่สิบเอ็ดคนเด้ออ้าวมันไปโทรมาแล้วนี่
ไผโทรมาเนาะ แม่โทรนำ
เป็นคนแก่ให้มาชมต่อแล้ว อืมคนออกเหลือคนสองคน คนออกเหลือคนสองคนสี่สิบสี่สิบเอ็ดคนนะ
เอาไหวอยู่นะ
อืมสบายดีทุกคนที่ตอบด้วยขอบใจเด้อเมื่อกี้นี้มีอ่าแม่โทรมาแม่โทรมาก็เลยอันก็เป็นเนาะอืมแม่โทรมาก็เลยอันอ้อกระทันหันสบายดีสวัสดีเด้อทุกคนเด้อทักทายสบายดีเด้อสบายดีเก้าคนเนาะคืออันแม่โทรมาคืนนี้เลยแบบอ้อแบบกระทันหันข้อผิดพลาดเล็กน้อยสบายดีทุกคนเฮามาเริ่มมาเล่นนำกันเด้อสบายดีชาวคนเด้อ
พอไม่มีน้ำก้อนนี่เป็นน้ำมันเลย
<coughs> เอาก่อนมัน
ที่งอคำเสียไม่ได้เดี๋ยวกูจะไปทางบ้านบึงกูยาน
มันเสียหลาย
ตอนมาสิมีร้ายจนตอนมือสิมีแน่คนก็ตกอยู่กูยานสลุดกูยานยานสลุด
ทาครีมแล้วบ่มื้อนี้สาวบุญมาน้ำยังทันอาบอยู่ <laughs> ทาครีมยังก่อนเออทำไมหน้าซับจังไปแต่งหน้ามาหรออ้ายหยิกเอามาแต่งนะมึงเอามาแต่งนะเยอะอันมัดผมนี่
เติมหน้า มือ
ว้าย
สวัสดีสิบห้าคนเด้
ตาย
อ
โดยโดยไปแล้วโดยแบบไปแล้วสิบอก
อยู่กับที่ว่าอยู่กับคนงามบ่อยากให้เห็นหน้า
คนงามอีสังโหยุ่งกะด้อ
เพราะโอ๊ยอ้ายก็ให้แบบว่าน้องได้แต่งแหน่ให้ให้โอกาสน้องแหน่
แต่งก็บ่งามดอกเขาว่าอ้าย
เสียงหมู่เสียงหมู่อยู่กับหมู่อยู่กับหมู่
กูก็กูก็จะลืมว่ากูไลฟ์สด
เห็นฟ้า
จะอยู่แขวงใดแขวงอาสาพร
โดยเค้กอัศพล
แขวงสะหวันนะเขต
เค้กอัศพลก็มีโอ๊ยตาย
เมืองอาสาพร สวัสดีครับยินดีที่รู้จักสบายดีเด้อสบายดีสามสิบเอ็ดคน
เอาเยี่ยมตรงนั้นผมเยี่ยมตรงนั้นผมมันผม
ฮัลโหลฮัลโหลสบายดีสบายดีสบุญมาทักทายสบายดีเด้อ
ไปดิไผก่อนเอา
มันยังอีกล่ะ
เขาไลฟ์สดอยู่ โดย
เพิ่นไปสมัครเออกูแต่งสงสารชาติหน้าตัวเอง ยังบ่ทาก็งามอยู่เดะสาน้ำบ่ทันอาบจ้าอย่าว่าแต่ทาหน้าเลย
ฮะ
ไกลมุกดาหารบ่ อ่า
ฟังอยู่
ถ้าแขวงสะหวันนะเขตนะอยู่คนละฝั่งกับมุกดาหาร แต่ว่าข้อยอยู่เขตนอก กอดแอวซ้อนท้าย มาแล้วมาแล้วสบายดีสบายดีเด้อ
กูคุณยังสม
เออส่ำส่ำนี้ล่ะเด้อ
กล้องดีนะ
กินเมียอยู่ เดี๋ยวมื้อหน้าค่อยโทรมา
กล้องดำเด้อ ดีอยู่
หมู่ไลฟ์สดเนี่ยบ่อยากรบกวน
กูสั่งสุดคือวางสาย
บ่ทันสุด
กู มันโทรมาแต่ละมื้อกูบ่รับ กูสิโทร กูก็บ่รับ กูบ่ตอบ โทร โทรจุกจิก เว้าแต่ความเก่า เว้าแต่เรื่องเก่า เรื่องเดิมเดิม
อันนี้คือผู้บ่าวบ่
กูบ่ได้มัก
อยู่ไสนี้ อยู่ไสมื้อนี้ มื้อนี้อยู่นากุจานเด้อ บ้านนากุจาน บ้านท่าดอกแก้ว
กูบ่ได้มัก อันที่มันเว้าว่า อั่น อั่น ที่ ที่บอกว่าข้อย ข้อยสิไปส่งกับนางลอ คือมื้อ มื้อทำอิฐที่มันเห็นกู มันเว้าลำแต่เรื่องเก่า ทุกเทื่อที่มันโทร นี่คือกูรำคาญมันสุด
จุกจิกหลายกะซันไม่ชอบ
อันนี้แหละจุกจิก
ฝนตกบ่ฝั่ง
โทรมากินเฮ็ดหยัง
อ๋อหมายถึงอยู่นี่บ่
กิน กินเบกับหมู่ ใส่หมู่เบิ่งแหน่
อยู่นี่นะฝนตก
คัน
ตลอด
อือ อุ๊ย ฟังข้อยแหน่เด้อ ข้อยน่ะแพงเจ้า กูจักอยู่ว่าแพง
แต่ข้อยบ่ได้แพงเจ้า ข้อยรำคาญ
อืม
ข้อยรำคาญเจ้า
บัดมึงจะมา อั่น
สรุปแพงไผแพงไผน้อ
เขาน่ะแพงข้อย
อั่น
แต่ข้อยบ่ได้แพงเจ้า
มื้อมื้อนั้นข้อยบอกว่าให้ อั่น ข้อยสิมาส่ง เจ้าก็บอกว่าเจ้าสินั่งล้อมา มื้อแรก สูเอ้ย มันเห็นกูสองเทื่อหนึ่ง
ตอนนั้นข้อยบ่ได้รู้เจ้า ข้อยก็เลยย้าน
เอฟ ซี กูเฮมนะสูเป็นญ้อนกูอันนี้บ่
ขี้ร้าย กู กูคิดว่าหมอนี่
เอฟ ซี หายญ้อนขี้ร้ายบ่ ติดตามเด้อ ไทยใต้สงขลาจ้า ขอบใจเด้อ สปปล แม่นเจ้า สปป สปปลาว
สปป. ลาว ก็คือ สปป.ลาว
สปปจีน
ลาว
ข้อยเป็นคน สปปจีน นักเลงบัดนี้ เพิกใจมาแล้ว
กินเด้อกินเด้อ สิหมดแล้วเด้อ
มาหาผู้บ่าวบ่สาวบุญมา แม่นมาหาผู้บ่าวเนาะ ผู้บ่าวอยู่นี่ก็สองคนนะเจ้า
ตามหาฮักแท้
สิให้เบิ่งผู้บ่าวทางหลัง
เขิน ยัง
โอ้
ยัง
ผู้บ่าวจ้า แต่ว่าผู้บ่าวรูปไหนก็ไม่รู้นะ ผมยาวเหลือเกิน
ว่าไปเป็นแบบ
ฝั่งไทยเอิ้นฝั่งขวา ฝั่งลาวเอิ้นฝั่งซ้าย อ๋อ วันนี้ดูเป็นสาวและสวยขึ้นวะซะ เป็นสาววะนี่นา หัวล้วนนี่นา หมู่เจ้าบ่บ่หมู่หมู่เจ้าบ่อยู่นำกันแม่นหมู่ข้อยเนาะหมู่ข้อยสองคน
เสิร์ชเด้อ
พาเดี๋ยวมากินโอซินำกันเนาะ
กินแบบ
จากจากที่เหลือโคตรโออิชิ
โออิชิเมานะ โออิชิเมา
ไปคนถังขยะเดี๋ยวมีโคตรโคตรโออิชิบ่ คือแต่โคตรเบะแหละ
หมู่เจ้าอ่ะ
ฮะ
เก๋ปะ
กูดิกูสิเมื่อย
เยอะนะมึง
มันว่ากินอีเนี่ยกินอีเนี่ยตุกหนึ่ง
คนละตุ๊กปะ
ยังก็ได้ตายลง
ไปเลิกคนละตุก
สองคนสามคนสองตุ๊กปะ
อี สุมิลาไปจื้อ
<laughs>
บอมีเมาอันนี้มีเมา
อ๋อมันเยอะมันมันแซ่บเออ
ถ้ามาวันนี้ไม่มีน้ำก่อน
มีสามี มีสามีกันหมดยังโอ้ยสามี
สดเด้อ น้ำสดอ่ะไอ
สาม โสดอิงติง
สดเหรอ
อ้าว
กู
กูนะสั่งซื้อรถพันได้
ลองหามึงดูสามคนนะ
สามสิบห้า
เจ็ดสิบ
เออสองตุกเนาะ
อืมเจ็ดสิบสามคน มาหากินเบียร์บ่ เบ
ห้าสิบ
ปน้ำแข็ง อืมเบียร์บาคม มาจ่ายค่าเบอร์เขาแน่เด้อเพราะว่าตอนนี้นะไม่มีเงินซื้อเบียร์แล้ว
ถ้าคนละสาวห้ามกับกายห้าพัน
คนละสามห้ากะ กายห้าพัน
ห้าพันซื้อน้ำก้อนทานเลือเปิดดิ เขาก็ขาย
ห้าพันก็ขายเพราะว่าเขาตาคือ
เออ
แต่ฮานี่คือเยซูเด้อเนาะ คือหมอย
เขาก็มีส่งบ่ปะ
พอดี พอดีคนละสามห้า มันบ่เฮ้ย
หึ
อ่ะลองไล่เบิ่งดูอ่ะถือคนละเท่า
โยสองคนสองห้ากับห้าสิบเลยหกสิบเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า
อืม
เออเหลือห้าพันกะ
ซื้อน้ำก้อน
เออ
สองพัน
กูติดมึงอยู่สามสิบด้วยเนาะ
อืม
คนละสห้าบ่เออแล้วกูทอนมึงห้าพัน
กินไม่ลงแล้วเบน
แม่นความ กินปิ้งจีนนี่ไปแล้วกินนี่ไปแบบ
มีแซ่บเป็น
เออมันเป็นมีแซ่บ
ยาเยอะเลยกินไม่ลงแล้ว
เหมือนสามแม่ครัวเลยครับ
วันนั้นวันนั้นกินนะ
สามแม่ครัวเหรอคะ
ปลากระป๋องตาสามไม่กลัว
เออ กูมีแอนรหัสมีคือเดียวเด้อก้อยน่ะจ้อยน้อย อันนี้น่ะสูงจ้อยเอ๊ะอันนี้น่ะสูงจ้อยฮึก แต่ว่าอันนี้น่ะอ้วนแล้วก็พอดีตัว
คนละข้างคนละทางข้าง
อวบอวบ
สามแม่ครัวว่าซั่นเดี๋ยวไปเอาเงินก่อน
พันหนึ่งหมดภายในพริบตา อยากเข้ากล่องเลย
เอาไม่เคยเอาไม่เคย
ขโมยอ่ะ
เอาเฮ้ย สองคน มาหากินเบียร์บ่ เหมือนอ้าวคนละอันเราไปละมา สบายดีสามสิบห้าคนเด้อห้ามาแล้วกับแม่ลินน้ำเดียวในเด้อทุกคนเด้อ ได้ยังกินละมื้อแลงอ่าถ้าเรากินข้าวจักปานนี้นะค่อยนะ <laughs> แล้วมีมื้อฮอดเธอฮอดซ่านจักปานนี้
อยู่เอาเพื่อนกินนะ กินกินกินกันหมดแล้ว
โอ้
ฮะ
ก็หลอกกันหมดแล้ว
<laughs> เกาเหลา
แม่แม่แม่
ปิกฮะ
กูมีพอห้าพันกูเลย ไม่ได้นะ มีแต่ไปใส่ อันนี้ก็มีแต่สามพัน
ยืมไปแสนให้เขาแล้วก็แล้วเขาก็ทอนเฮ้อ
ใบใบแสนละทอนเท่าไหร่วะ ทอนสามสิบ
มึงมึงจะแลกเอามันบ่มึงจะแลกไปแสนบ่
เออ
เออมึงก็เฮ้อมันแสนหนึ่งใบเพลอกระปนเดียวมา
อืม
เออ <laughs> เออ
เพราะว่ากูนาใบน้อยกูนาได้แต่สามพัน
เออใบน้อยไปทำมันมีแต่ใบแสนใบล้าน
อันนี้มันยังมีห้า
มึงมึงก็คือใบแสนมันเด้แล้วมันก็ทอนแล้วก็เป็นของมึง
เอ่ยคนงามเอ้ยเอ่ยคนงาม เอ้ย <laughs> โอ้ยเขาถอนมาเฮ้อนั่นเนาะเป็นกับเขาถอนก็คือกันทันละ
อืม
อืม
แล้วไพ่สิแมว
มึงกับ
เขาลาสุกัน
สไลด์สดอยู่นะคะถ้าไม่ว่าง ว่าสิเลี้ยงเบสแต่ก็ซื้อเลขบ่ถูกเสียดายเด้สาวมา
มาส่งไม่ได้ว่าสองตัวก็สู
ซื้อเลขบ่ถูกก็เลี้ยงคนในอายเอ้ย
ก็สู้
เรียกบุ
คอยบ่อยากกินเบสเด้อคอยอยาก
ซื้อเลขบุก็ซื้อเลี้ยงได้คือกัน
คอยอยากกินหมูกระทะหมากระทุคอยบ่อยากกินแต่เบียร์นะ ว่ามันต้องเป็นเปรี้ยวขาก่อนเนาะ สวัสดีคุณคนสวยสบายดีเด้ออย่ามองไกลครับผมเขิน เขาคือสิงามเนาะเขาคือสิงามเนาะฟังลาวสาวสาวน้อยฟันหล่ออยู่ไหมครับอ่าบัดนี้ซ้ำบ่ได้อยู่เรือนเจ้า
จริง
ฮะ
เออพี่ไปเอาเขามีส่งมาส่งตุกก็
เขาบิส่งเขาว่ามีอยู่เรือนเพราะว่าเขาบ่อยู่เรือน
หาเพื่อจะไปเอา
กูไปเจ้าคืน
ส่ง สุไปสองคนไหมกูกูเฝ้าเขาดอกกู ไลฟ์สดอยู่ออกไม่ได้เพราะว่ามาไลฟ์อยู่ใน YouTube เนาะมันก็ออกไม่ได้
หนาว
ในแอปแดง
หนาว
สบายดีสมมาสบายดีเด้อ ไม่เห็นบ่ เวลาหาคนแล้วก็มันก็เป็นอันนี้แหละสุขากูนะ สูฮูจักบ่กูหอยคันกัดหรือว่าเป็นแผลลงน้ำมันก็เป็นตุ่ม อันเซเท่าเดอก็เป็นซิเนาะ สวัสดีสมมาสบายดีเด้อสวัสดีสามสิบแปดคนเด้อ
เออผู้ว่าน้อยคนไหนอยู่
โอ้ ตุ่มมันกุบกับ
เราบีอันนั้นอุ้ยเราบีฮับส่งหั้นเนาะ กูสิแซต
มาต่ำผสม
เอาไม่แซตหาเรามีเฟซแล้วบ่
หนูไม่ได้บอกคือกัน
อืม
เพราะว่ากูอันนี้ออกได้
เบ็ดกระดับ
สบายดีสบุญมาสบายดีสี่สิบสองคนเด้อ เทก็กินมีลงกินมีเฮาแล้วตรงนี้นะ เฮ้ยนะผู้บ่าวนะเฮ้ย
ส่วน โอ้ผู้บ่าวน้อย
จักสิกินหยังให้เจาะนี่ก็
ผสมเดียวตีเดียวตุ้ม
กินอะไรไม่รู้
เออผู้บ่าวมาลิงทอมจะมาอ้วนยัง
ผู้บ่าวสิเด้อมาเลยผู้ผู้ผู้บ่าว สวัสดีน้องบุญมาสวัสดีเด้อสามสิบหกคนเด้อ
ส่วนเจอเขามากินบ่ทอมเดี๋ยวว่าต้องจ่ายเดือน
กินจะจ่าย
ค่อยพร้อมกินแต่ว่าเจ้าใจปะ ทำไมอ่าไม่มีคนเม้นเยอะเลยวันนี้นะ
ทำไมวันนี้ไม่มีไม่ค่อยมีคนดูเลย
เราไม่สวยอะเขาไม่อยากดูคนขี้เหร่ เหงาเดี๋ยวมันเป็นเงาเงามาไลฟ์สดให้เงากว่าเก่าอีกบัดนี้ รอไปก่อนเด้อสาวบุญมาอีกประมาณสิบหกมื้อเดี๋ยวเล้งเด้อหมูกระทะ ใส่เด้อ คนหายเห็นแต่จิ้งจก กบหลังคา ฝนตกบ่อยู่ลาวตอนนี้ซากะยาตอนประมาณสี่ห้าโมงแลงบ่มักผู้บ่าวฝั่งไทยนำ นำเขาบ่ ผู้บ่าวเสื้อเขาก็บ่แนมนะคนคือเฮานะ คนคือข้อยหั้นบ่มีไผมักดอก สบายดีทุกคนสบายไดสบายไดสบายดีสามสิบเจ็ดคน
สู้ไปกินแล้ว กูยันหมู่ไปได้กู
อืมบ่ปันเบ
ว่ากูเหม่อนะ
สบายดีทุกคน สวัสดีทุกทรงสบายดีเด้อ ป๊อบซื้อจ้ะ น้ำเดียว
แต่กูไปกินเด้อเดี๋ยวนะ
อ้าว
มันเป็นอะไร
กินหลายเคยเมากูยาน
เหมาถ่อมแล้วเป็นอะไร
มันก็ฮะก็ไม่
อืมอ่ามันมีแมนมันมันอันนี้นะมีเมามีเมาง่ายเบิ่งแต่รสชาติเขากินเนี่ยรสชาติมันต่างกัน
จางเขาปรุงไม่เค็ม
มันจางมันไม่ได้ปรุงเข้มถ้าถ้ากูปรุงเองนะกูปรุงถ้ากูปรุงเองนะเข้ม
เค็มเลยไม่เค็มเลยเค็มเลย
เข้มเข้มขี้มือเลย
เค็ม เค็มนะ
<laughs>
เข้มข้น
มา บ่บ่ได้นะเข้มข้นนะ
ดำนาแล้วยังย่างกินเบียร์ระวังแก้วแกไว้นะ
เข้มเออ
คือมาไลฟ์คนเดียวครับทีมงานไปไสเบิดทีมงาน
แต่กับกูใหญ่อยู่เพราะว่ามือมันตกไก่
ทีมงานบ่อยู่จ้า
เคยเห็นเป็นตุ๊กตาเขากินแล้วมือเซ็น แต่ว่ากูน่ะมีแต่มือแต่ว่ากู
มันอันนั้นน่ะมันไม่เคยกินจักเธอแล้วมันมีเธอมันกินแล้วเว้าพิโลศูนย์นะเด้อย่าได้ต้นอย่าได้เผลอนั่นบ่มีแม่นดอมเมาทอมแต่ว่ากินแล้วอันนั้นน่ะเสือมันอ่ามันจะเป็นเนาะ
หรือเกี่ยวหอมมันไม่ได้เป็นอีอีคำ
น้อง ทำน้องทำไมไม่ค่อยตอบคอมเมนต์ช่อง YouTube ข้อยยังบ่มีเวลาว่างเพราะว่ามื้อนี้ข้อยก็มาเล่นเวเออเอยค่อยค่อยก็เดี๋ยวมื้ออื่นสิเฮาไปตอบเนาะ คนดูไปไหนหมดคนดูจักสิลงไลฟ์แล้วจักหน่อยนี่กะคนดูเฮียมาละ คนดีไหมคนดีแล้วเด้คนดูวิอยู่
ตัวสมมุตินะ กูย้านมือกูติด แม่น้องไห้นะ น้องก็บ่มีปัญหาดอก มือไก่
รัวมือบ่ไปกินเบียร์บ่
อืม บ่กินนะ อืม
มาซะ
ถามบ่มัน
เฮ้ยอีนี่ต่อมาทอนกูมายี่สิบ
มื้อหน้าต่อ มื้ออื่นมาอีก
<laughs> ตอนนั้นมาแล้วเนาะ
โอ้
กระเป๋ามันอย่าหายกูมีสุดดีไปเลย
แปะหั้นนะ
แล้วแล้วมื้อเลิกนั้นกูสิเซตหาแล้วก็ไปอาหารไอ้กรู
โอ้ยได้
อือฮึ
เขาบิโกดบ่เนาะเอาจอกสเตนเลสมาเขาบิโกดหาแล้วเนาะ
อยู่หั้นน่ะเขาบิโก้กินบ่ได้เลย
กดเลยสิ
อ้าวเฮาอยากกินตุกเด้ซะ
สาวเสิร์ฟเขาก็ยังกิน อันที่แบบว่า โออิชิ เอสเบ
สวัสดีน้องบุญมาแค่นี้คนตามช่อง
มันก็กูยังว่าเขาก็มีมากิน
เราอยู่ไม่ไม่อยากคุยมาก มีคนตามช่องเราอยู่ไม่อยากคุยมาก
บ่
เบิ่งอยู่เด้อเบิ่งสถานที่แล้วบ่แม่นบ้านเวงอยู่แคมแคมตลาดอยู่แคมตลาดบ้านอาสาพรเออห้องแถวบ้านอาสาพรลำนี้บ้านบ้านท่าดอกแก้ว
อยู่ห้องแถว บรรทัดจกแก้ว เมืองอาสาพร แต่แขวงเดียวกันแต่
ไม่ต้องทอนทิป
แต่คนละบ้าน
นี่นี่
เมือง เมืองเดียวกัน
เงินกินข้าวเป๊ะยืมหมู่ยืมหมู่ซื้อข้าวเป๊ะเลยแทนหมู่ทุกคนเอาเป็นว่าจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้ออ่ะจบไลฟ์เพียงส่ำนี้เนาะเพราะว่าข้อยสิมื้อบ้าน <gasps> ยังหนึ่งชั่วโมงเพื่อสิฮอดบ้านเวงนะเดี๋ยวมื้อบ้านก็ได้ทุกคนเพราะว่าทางมันก็ยากนะค่ำละเดี๋ยวพอกันมื้อใหม่มื้อนี้มันก็มาไลฟ์แบบเฮือหายแบบคิดฮอด เอฟ ซี มาตามนัดตามเคยยัน เอฟ ซี ลืมกันเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าสิมาไลฟ์อีกใหม่อีกเด้อทุกคนเด้อ